ฟ้าหมองหม่นคนเศร้า เขาเจ็บหนัก กายแตกดับ ปั่นป่วน กรรมสวนหมอง นอนระทม ตมหนักหนาน้ำตานอง คงจะต้องจากไป ได้เวลา ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฝืนไม่มีหนีไม่พ้น ก็แสดงความเสียใจกับ <coughs> เพื่อนรักนะ สมัยก่อนก็เรียนจบกันมา แล้วก็มาทำงานกันที่กรุงเทพอยู่ด้วยกันนะ เสื่อผืนหมอนใบสมัยก่อนนะ เมื่อปี31 32เพื่อนก็มาอยู่ด้วยกัน และหลังจากนั้นก็ไปเรียนต่อแล้วก็ไปมีครอบครัว มาได้ข่าวสุดท้ายคือเป็นโรคหัวใจตีบ 3-4 เส้นนะ หมอก็เลย ไปผ่าตัด มารักษาตัวได้ระยะหนึ่ง ตื่นเช้ามา อยู่คนเดียวนะ ก็คงจะวูบลงอะ ภรรยาโทรไป 2-3 รอบไม่รับก็ เอะใจเนาะ ก็เลยตามไปดู แต่ไม่ทันซะแล้ว หน้าตามือไม้เขียวหมดแล้ว ก็ชีวิตจบลง ชีวิตคนเราเหมือนละครชีวิตเนาะ แต่ละคนแต่ละคนถ้าเอามาเขียนเป็นบทละครนี่นะ น่าชมน่าดูนะแต่ละคนเนี่ย มีบทละครที่ไม่เหมือนกันนะ ชีวิต ก็เป็นอย่างนี้เลยเนาะ ตอนอยู่ เพื่อนคนนี้เนาะ ว่าจะไปบวชด้วยกันนี่แหละ ว่าจะมีเวลาแล้วจะเปลีกตัวไปบวช จะ สุดท้ายก็ไม่ได้บวชเนาะ ก็ลาจากโลกนี้ไป ลาไปไม่หวนกลับ แต่ที่ฝากเอาไว้ก็คือ บทละคร ตอนที่อยู่ด้วยกันนะ ก็แสดงความเสียใจ กับเพื่อนเนาะ ชื่อเล่นชื่อต้อ อยู่เพชรบูรณ์เนาะ ชื่อจริงก็นิรันดร์ <coughs> สุพนียกุลเนาะ ก็เป็นเพื่อนซีกันนี่แหละ ก็สังเกตเนาะว่าคนเราพอลาตายแล้วเนี่ย มันเอาอะไรไปไม่ได้จริงๆนะ เอาอะไรไปไม่ได้จริงๆเงินทองส่งแค่โรงพยาบาล ลูกหลานก็ส่งแค่เชิงตะกอน ส่งได้แค่นี้จริงๆหลังจากนั้นก็เป็นบุญของใครของท่านเนาะ ถ้าทำบุญไว้ดี ก็สุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปเนาะ แต่ถ้าทำบาปอกุศลเอาไว้ ก็ไปตามที่ชอบที่ชอบเช่นเดียวกันนะ เพราะนั้นใช้ชีวิตเนาะอย่าประมาท วันตายที่เราไม่รู้เวลาตายที่เราไม่รู้ สิ่งเหล่านี้เราไม่รู้จริงๆตายที่ไหนตายเมื่อไหร่ เวลาสถานที่ไม่มีใครรู้แม้แต่คนเดียว เมื่อเช้าเห็นข่าวจอดรถอยู่หน้าบ้านนะ อยู่ดีๆรถเก๋งมาจากไหนก็ไม่รู้ชนเสียชีวิตเลย เห็นไหม ใครจะรู้บ้างว่าชีวิต จะจบลงตรงไหน วันไหนเวลาไหน เพราะฉะนั้นชีวิตนี้ไม่ได้ยืนยาวอย่างที่เราคิดนะ มันก็แค่ลมหายใจเข้าออก ถ้าไม่มีโอกาสหายใจ เข้าออก หมายความว่าชีวิตเราก็จบลงตรงนั้น สิ่งที่ทำมาทั้งชีวิตเนี่ย บทละครของชีวิต ก็จบลงเช่นเดียวกัน ถึงตอนอวสาน เพราะฉะนั้นตอนที่เรามีชีวิตอยู่ ก็อย่าประมาท ทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนานี่เนี่ย มันเป็นบุญติดตัวเนาะ แข่งรถแข่งเรือพายแข่งได้แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้ เราก็มาสรุปกันตอนจบ เงินทองส่งแค่โรงพยาบาล ลูกหลานส่งแค่เชิงตะกอน ตอนอวสานของชีวิต